สบายดีเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องยูโรคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้แม่ยูโรกะมาพับเครื่องเนาะทุกคนเนาะพับเครื่องย่ายู พับเครื่องที่ยายดาวเพิ่นฝากมาให้เพิ่นว่าแม่ยูโรเอ้ยเอาไปฝากพี่น้องเด้อฝากคนเด้อแม่ยูโรก็เลยสิจัดใส่ถุงเนาะทุกคนเนาะ ไปฝากพี่น้องเฮายูมาสบายดี เอฟ ซี มาลูก สบายดี สบายดีก่อน สบายดี สบายดีดู อืมสบายดี สบายดี <laughs> อ่ะยืนสบายดี ยืนสบายดี ยืน สบายดี สบายดีงามๆลูก สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี น้องยูโรมาแล้ว เอ้า อ่ะหัวควันบ่อตั้มดูหัวควันบ่อตั้ม หัวควันบ่อตั้มดูหัวบ่อตั้มหัวควันบ่อตั้มไว้ไว้ หัวหัวควันบ่อตั้ม หัวอีกหัวอีก หัวควันบ่อตั้มอีกอ้า ถ้าแม่ยูโรไปอันไปแจกแล้วแม่ยูโรจะถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเด้อทุกคนเด้อแม่ยูโรขอโตอ่ะไปพับเครื่องก่อนเนาะทุกคนเนาะ พับเบิ่งก่อนว่าสิได้จักถุงแม่ยูโรก็เอาไว้นุ่งกับลายโตเติบเลยทุกคนเลยเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเฮาอ่ะ เครื่องมันแพงเนาะแม่ยูโรก็บ่ได้ซื้อเครื่องมาหลายปีแล้วมีแต่ใส่ของเพิ่น มีแต่นุ่งของพระราชทาน แม่ยูโรกะจัดเครื่องแล้วแหละเนาะทุกคนเนาะใส่ถุงได้หลายถุงเติบอืมทางนี้เลย อืม คนละสองโตสามโตคนละสี่โต แล้วทุกคนเนาะส่วนแม่ยูโรก็นี่ทางนี้กองอาหยาอยู่นี่กับของแม่ยูโรเลยอ้าว ผู้บ่าวน้อยคืออย่างไกล ส่วนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ยูโรเฮ็ดคลิปต่อไปให้เด้อพอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสบายดี มาสบายดีไหมลูก เบิ่งเบิ่งคนขี้ดื้อมาสบายดีไหมไหม เมาอยู่กับถง โอ้โอ้โอ้ ยูโรสิไปแจกเครื่องบ่ โอ้ไปแจกเครื่องปลาดาวบ่ลูก โอ้สบายดีปลาดาวดู สบายดีไหม อ้าว